ครับสวัสดีครับมื้อนี้มิกซ์ซาวด์กะสิพาไป อ่าแห่ รถโฆษณานะครับ ของบริษัทโฮมช็อปนะครับ อ่าอำเภอสุวรรณภูมินะครับ ทีมงานเขาก็มีสองคันนะครับ มีทีมงานเขามีสองคันแลน แลนคนละเส้นทางนะครับ อยู่ในอำเภอสุวรรณภูมินะครับ อ่าตอนนี้กำลังที่เตรียมตัวออกไปบริษัทนะครับ ไปเช็คอินอยู่บริษัท เช็คอินออกบริษัทแล้วก็ไปเช็คอินเข้าบริษัทนะครับ ตอนเลิกงานนะครับ อ่าเดี๋ยว ไปฮอดโฮมช็อปเดี๋ยวอีทายเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตร สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เครื่องใช้ไฟฟ้าเริ่มต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้น เก้าอี้สำนักงาน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หมดแล้วหมดเลย โปรโมชั่นลดสุดคุ้ม ถึงสิ้นปีนี้ที่โฮมช็อปเท่านั้นห้ามพลาดโฮมช็อปเพื่อบ้านเพื่อคุณ
ครับเฮากับมาฮอดโฮมช็อปเราเรานะครับ เอ่อเพิ่นกำลังตั้งขบวนนะครับ เอ่อน่าจะเดินขบวนไปทางในตลาดพุ่นละครับ บรรยากาศนะ บรรยากาศโฮมช็อป พุ่นอีกขั้นหนึ่งครับเห็นอีกขั้นหนึ่งกำลังติดเครื่องกำลัง อันนั้นนี่สีแลนรอบนอกนะครับแลนรอบอำเภอเขาโซนทางหมู่บ้านนะครับ แลนรอบรอบอำเภอ เอาครับ เดี๋ยว มาถ่ายบรรยากาศในเบื้องใหม่นะครับ
กิจกรรมมากมายเลยค่ะ และยังมีรางวัลใหญ่ในการลุ้นรับนะคะเป็นรถยนต์อีซูซุด้วยอีกหนึ่งคันนะคะสามารถไปแวะไปร่วมงานกับเราค่ะ กับงานของ Home Shop นะคะ ซื้อแล้วลุ้นนะคะ เรามีรางวัลใหญ่เนาะเป็นรถยนต์หนึ่งคัน รถกระบะหนึ่งคันนะคะ ถ้าอยากจะได้เป็นตัวไหนนะคะ ไปดูสินค้าเริ่มต้นวันแรก วันพรุ่งนี้เริ่มต้นวันแรกค่ะจัดงานแค่สามวัน จัดงาน